สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพับโบติดของขวัญกันอีกค่ะ แบบของเราวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ซ้อนกันสองชั้นสวยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีฟ้าลายจุดเป็นเบอร์สองค่ะ มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร เราก็จะตัดมาสามเส้นค่ะ แล้วก็มีริบบิ้นสีเงินค่ะ มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร เราก็ตัดมาสามเส้นเหมือนกัน และก็เพิ่มเติมด้วยเกสรดอกไม้ค่ะ เรามาเริ่มพับโบกันเลยค่ะ เราจะทำริบบิ้นนะคะ ให้เป็นรูปทรงเลขแปดแบบนี้ เดี๋ยวจะทำเส้นสีฟ้าให้ดูค่ะ จะนำเอาริบบิ้นนะคะ มาทบกัน แล้วก็กดตรงนี้ที่เป็นครึ่งหนึ่งค่ะ จะเห็นรอยตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเทปกาวสองหน้ามาแปะค่ะ จะแปะตรงนี้นะคะ เอาเทปกาวสองหน้าติดนิ้วซะงั้น เอาใหม่ค่ะ ได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะโค้งปลายของริบบิ้นค่ะ มาในลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะ แล้วก็แปะเข้ากับเทปกาวสองหน้า ตรงปลายนี้ให้เป็นรีรีนะคะ ให้เหมือนกับปลายของดอกไม้หรือกลีบของดอกไม้ค่ะ นี่เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่ง ม้วนริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วแปะ พยายามทำให้ได้เป็นทรงรีแบบนี้นะคะ อย่าเป็นทรงกลม ก็ได้สีฟ้าเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ทำสีเงินนะคะ สีเงินนี้ก็เป็นริบบิ้นผ้าค่ะ กดตรงกลางเหมือนเดิม ให้รู้ตรงกลางนะคะ แล้วก็แปะเทปกาวสองหน้าค่ะ ทำเหมือนกับสีฟ้าเลยค่ะทีนี้เราก็ทำครบทั้งหกเส้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาประกอบเป็นดอกไม้กัน โดยจะเริ่มจากชั้นที่หนึ่งนะคะ ใช้เทปกาวสองหน้าค่ะ แปะไปตรงกลาง แล้วเดี๋ยวเราจะเอาชั้นที่สองมาประกอบกัน เวลาประกอบนะคะ ให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ แปะให้เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน พยายามดูให้ดีค่ะ ให้เขาแบบแปะและให้เหมือนกับเป็นปีกผีเสื้อแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับปีกผีเสื้อเลย และทีนี้เราก็ทำชั้นที่สามค่ะ ชั้นที่สามเราจะมาวางไว้ตรงกลางแบบนี้ ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ได้ดอกไม้ชั้นแรกแล้ว ต่อไปค่ะ จะทำกลีบที่เป็นสีเงิน เวลาเราแปะนะคะ ให้แปะให้ตรงกับริบบิ้นสีฟ้าค่ะ อย่างนี้นะคะ ให้ตรงกันนะคะ อันนี้ก็จะหลุดนิดนึง ได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ชั้นที่สองนะคะ อย่าลืมว่าจะต้องให้ตรงกับกลีบสีฟ้าค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะทำกาวร้อนก็ได้ แต่กาวร้อนนี้อาจจะทำให้ เอ่อ งานของเราดูมันเละๆ เพราะมันจะมีใยๆเยอะนะคะ ทีนี้ชั้นที่สามนะคะ ก็จะตรงกันกับริบบิ้นคู่นี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้เป็นดอกไม้แล้วสวยงามมาก แต่อย่าลืมค่ะ เราจะต้องแปะเกสรดอกไม้ด้วย เราก็เอาเกสรนะคะ แปะไปตรงกลางของดอกไม้เลยค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นติดของขวัญนะคะ เป็นรูปดอกไม้ค่ะ สวยงามมากๆเลย แล้วก็ดอกใหญ่นะคะ เราสามารถแปะไปที่กล่องใหญ่ได้เลยค่ะ หรือจะเป็นถุงขนมคุกกี้ก็ได้ค่ะ สวยงามมากๆเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ